สวัสดีครับเพื่อนๆใต้ทางด่วนสเตเดียมทุกคนนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลวันนี้ทีเด็ดบอลวันนี้ครับก็พบกันเป็นประจำทุกวันครับหลังที่รถไปทางช่องใต้ทางด่วนสเตเดียม V2 ทาง YouTube นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะให้กับใต้ทางด่วนสเตเดียมกันด้วยนะครับผมเมื่อวานนะครับตัวเลือกหน้าช่องนี่โอ้โหเละตุ้มเป๊ะเลยนะครับเมื่อวานเนี่ย เรอัลมาดริดชนะยูเว่ 1-0 นะครับถ้าเชียร์ก่อนนี่แหว่งนะครับแฟรงก์เฟิร์ตนี่ก็โดนลิเวอร์พูลไป 1-5 นะครับก็ไม่ไหวนะแฟรงก์เฟิร์ตคาบ้านไปนะครับอตาลันต้าครับเมื่อวานก็ไม่ชนะซาลาเวียปรากนะเสมอ 0-0 นะครับที่มามีตัวเดียวครับเป็นมิดเดิลสโบรที่บุกชนะเชฟเวนในบอลเดอะแชมป์ชิพ 1-0 นะฮะก็เฮเบากันไปนะครับส่วน วันนี้นะครับสำหรับตัวเลือก 4 ตัวนะฮะที่จะฝากกันเอาไว้นะครับ คู่แรกเราไปที่ฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับในเวลา 5 ทุ่ม 45 นาทีสเตอัวบูคาเรสต์เจอกับโบโลญญาสเตอัวบูคาเรสต์ทีมจากโรมาเนียนะครับซึ่งเล่นในยูโรปาไปแล้ว2แมตช์ชนะ1แพ้1ครับมี3คะแนนนะครับอยู่ที่24ส่วนโบโลญญาเล่นในยูโรปาไป2แมตช์เสมอ1แพ้1ครับมีแค่1คะแนนครับก็ตอนนี้อยู่ที่27ครับอันดับในลีกเนี่ยสเตอัวบูคาเรสต์ปีนี้ในลีกผลงานค่อนข้างแย่เลยนะครับอยู่อันดับ12เลยนะส่วนโบโลญญาอยู่ที่5ครับในลีกกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ผลงานในการเจอกันก่อนหน้านี้เนี่ยไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับ เกมนัดล่าสุดครับทางด้านของสเตอัวบูคาเรสต์บุกไปแพ้เมตาร็อกโลบุชนะครับ 1-2 ส่วนยูโรป้าเนี่ยเล่นในบ้านแล้วก็แพ้ยังบอยส์นะครับ 0-2 ครับส่วนโบโลญญาเกมลีกล่าสุดบุกไปทุบไกยารี่ 2-0 ฮะส่วนเกมยูโรป้าครับนัดล่าสุดเสมอไฟรบวก 1-1 นะครับ วันนี้ครับในเรื่องของ ตัวผู้เล่นครับทางฝั่งของเจ้าบ้านนะครับ ก็จะไม่มีในรายของจอยสกริมดาวาครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บหัวเข่านะครับ ส่วน มัลคอมเอชจาม่าเนี่ยนะครับต้องเช็คฟิตในเกมวันนี้นะครับว่าจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าไม่ไหวครับก็น่าจะเป็นฟอรินทานาเซ่นะฮะที่จะได้ลงสนามในเกมวันนี้แทนนะครับส่วนตัวลุกอื่นๆนะครับก็จะมี กองหน้าอย่างอาริเบกนะครับมีเทียมแล้วก็โอรารูนะครับที่จะเป็นตัวจริงครับส่วนผู้มาเยือนครับโบโลญญานะครับชิโร่อิโมบิเร่ครับก็ยังคงไม่พร้อมใช้งานในเกมวันนี้ครับเนื่องจากว่ามีปัญหาการบาดเจ็บตรงกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะครับผมนะส่วนตัวอื่นเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีใครเจ็บเพิ่มเติมจากเกมที่บุกไปชนะกายารี่มานะครับ โดยตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามเนี่ยก็น่าจะใช้ตัวที่ค่อนข้างจะเป็นชุดใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นริคาโด ออโซลินีครับตัวสำคัญนะครับมีคลาสโตครับศูนย์หน้าดาวรุ่งมีคัมเบียกี้มีออสการ์ดนะครับตรงกลางก็มีเฟอร์กูสันมีเรมอยฟอยเรอร์อะไรพวกนี้นะครับซึ่งถือว่าจัดหนักจัดเต็มใช้ได้ฮะสำหรับโบโลญญาซึ่งโจทย์ในวันนี้ครับโบโลญญาบุกไปเหนือกว่าเกือบ1ชั้น1ประตูเพื่อเฮเบา ภาพรวมผมว่า โบโลญญาน่าจะสามารถชนะได้แล้วนะครับในยูโรปาลีกหลังจาก 2 แมตช์แรกยังไม่ชนะใคร ซึ่งฟอร์มในช่วงหลังเนี่ยถือว่าดีขึ้นมาเยอะมากๆนะครับ ประกอบกับสเตโอบูคาเรสซีซั่นนี้เนี่ย ภาพรวมค่อนข้างจะผลงานไม่ดีสักเท่าไหร่ครับ ดังนั้นเนี่ยน่าจะเป็นโอกาสของโบโลญญาที่จะชนะได้สูงเลยครับคู่นี้ลุ้น 2 เม็ดไปนะครับ ขอเชียร์ไปที่ทีมเยือนโบโลญญานะครับผม คู่ที่ 2 ครับเราไปที่ฟุตบอล ยูโรปาลีกในเวลา 5 ทุ่ม 45 อีกคู่หนึ่งครับโอลิมปิกลียงเจอกับ FC บาเซิล โอลิมปิกลียงจากฝรั่งเศสครับ FC บาเซิลก็มาจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับลียงเล่นไป 2 แมตช์ในยูโรปาชนะทั้ง 2 เกมนะครับยิง 3 ยังไม่เสียประตูครับมี 6 แต้มตอนนี้อยู่ที่ 4 ส่วนบาเซิลชนะ 1 แพ้ 1 ครับนะยิง 3 เสีย 2 ครับมี 3 แต้มอยู่ที่ 14 นะครับอันดับในลีกของโอลิมปิกลียงตอนนี้ที่ 5 นะครับเล่น 8 เกมชนะ 5 แพ้ 3 นะครับส่วนบาเซิลอยู่ที่ 2 ในลีกสวิตครับ 9 เกมชนะ 6 แพ้ 3 นะครับไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับในเกมยุโรปครับ ลียงเนี่ยเหมือนจะแผ่วไปเยอะเหมือนกันเพราะว่า 2 แมตช์หลังในบอลลีกแพ้มาทั้ง 2 เกมครับเกมล่าสุดก็คือบุกไปแพ้นิชนะครับ2-3 แต่ว่าในยูโรปาลีกเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านนะฮะชนะทางด้านของเรดบูลซาวบวกไปได้ครับ2-0 ส่วนบาเซิลผู้มาเยือนครับช่วงนี้ถือว่าฟอร์มดีนะในลีกล่าสุดก็เปิดบ้านชนะวินเทอร์ทู 3-0 นะครับในยูโรป้าก็เปิดบ้านชนะสตุตการ์ด 2-0 ทำให้พวกเขาเนี่ยชนะมา 3 แมตช์ติดต่อกันจากทุกรายการ วันนี้โอลิมปิกลียงครับจะไม่มีโอเรลมองการ่าแล้วก็เออร์เนส อูอาม่านะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ทางด้านของเจมี่เดแคมป์นะฮะก็มีปัญหาการบาดเจ็บเช่นเดียวกันนะครับโดยตัวหลักในการลุ้นพังประตูให้กับเจ้าถิ่นนะฮะก็จะมีพวก มาริกฟอฟาน่านะครับกองหน้าอย่างซาติอาโน่นะครับตรงกลางมี มอร์ตันมีคาราเบกอะไรพวกนี้นะครับส่วนทีมเยือนครับ บาเซิลที่เจ็บก็จะมี ฟินฟานบรีเมนนะครับนะแล้วก็เคโกะซึเนโมโตะนะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อนะครับส่วนตัวอื่นๆที่จะใช้เนี่ยก็จะมีชากิรี่นะตัวเก่านะครับมีทางด้านของอาร์เจนตินะครับมีโซ ติเช็คอะไรพวกนี้นะครับซึ่งชื่อชั้นเนี่ยผมว่าลียงยังถือว่าดูดีกว่านะครับแต่ว่าวันนี้ถือว่าโจทย์ก็ค่อนข้างจะแพงอยู่นะโจทย์มันก็1ประตูนะครับต้องชนะ1ประตูเพื่อเจ้านะครับ2ประตูเพื่อจะแฮปปี้ซึ่งฟอร์มของลียงก็ถือว่าแผ่วๆไปนะครับแต่ว่าเกมนี้ ดูแล้วได้เปรียบนะกับการเล่นในบ้านนะครับยังมีโอกาสที่จะ ชนะได้มากกว่านะครับเกมนี้อาจจะ เบียดได้หรืออาจจะ 2-0 พอดีนะครับคู่นี้ยังน่าเชียร์ที่ โอลิมปิกลียงนะครับ คู่ที่3ครับเป็นยูโรป้ารอบตี 2ครับนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับปอร์โต้นะครับฟอเรสต์นะครับจากพรีเมียร์ลีกตอนนี้อยู่ที่18เลยนะครับส่วน FC ปอร์โต้จ่าฝูงจากโปรตุเกสนะครับผมปอร์โต้เนี่ยในยูโรป้าเล่นไป2แมตช์ชนะรวดเลยมี6แต้มนะฮะส่วนฟอเรสต์เสมอ1แพ้1มีแค่1คะแนนนะครับซึ่งนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็เพิ่งจะมีการเปลี่ยนกุนซือใหม่อีกครั้งนะครับในซีซั่นนี้นะครับหลังจากผลงานค่อนข้างจะแย่เลยนะฮะสำหรับ นะแอนช์นะฮะปอเตสโคกูนะครับเพราะว่าล่าสุดก็แพ้เชลซีในบอลลีก 0-3 ครับผลงานนัดล่าสุดในยูโรป้าก็แพ้ครับเปิดบ้านแพ้มิดทิลแลนด์ครับ2-3 ส่วนปอร์โต้เนี่ยโอ้โหล่าสุดเล่นในบอลโปรตุเกสครับนะฮะก็บุกไปชนะ เซโรริเซนเซ่นะครับ 4-0 นะก็ชื่อชั้นห่างกันอยู่แล้วนะครับ นัดสุดท้ายที่เล่นในยูโรป้าก็เปิดบ้านชนะเซเวนาเซเวด้า 2-1 เท่ากับว่า10นัดหลังจากทุกรายการชนะไป9ครับเสมอ1นะสำหรับ FC ปอร์โต้ ก็สำหรับกุนซือคนใหม่นะฮะของ นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับนั่นก็คือทางด้านของ ชอนไดนะครับชอนไดก็จะเข้ามากลุ่มบังเหียนนะครับผมในเกมนี้นะก็ต้องมาดูว่าจะสามารถทำทีม ได้ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับ ในเรื่องของปัญหาตัวผู้เล่นครับฟอเรสจะไม่มีเพียงโอราไอนานะครับตัว วิงแบ็กที่มีปัญหาการบาดเจ็บเท่านั้นนะครับส่วนตัว อื่นๆเนี่ยก็พร้อมใช้งานนะครับ โดยเกมนี้เนี่ยคาดว่าน่าจะจัดหนักจัดเต็มอยู่นะเพราะว่าผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับดังนั้นเนี่ยในยูโรป้าก็ต้องเน้นอยู่นะครับก็จะมีพวกมอร์แกนกิฟไว้นะครับมีคริสบูชนะครับมีฮัสสันโอดอยอะไรพวกนี้นะครับที่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงส่วนทางฝั่งของทีมเยือนนะครับ FC ปอร์โต้นะครับผมเกมในวันนี้ฮะทางด้านของลุคเดยองแล้วก็ NUN เปเรสนะครับ2รายนี้ยังคงมีปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับผม โดยเกมนี้เนี่ยคาดว่าปอร์โต้ก็น่าจะจัดหนักจัดเต็มเหมือนกันนะครับผม ในเกมรุกเนี่ยก็จะมีเจ้าซามูฮะกองหน้าตัวเก่งคอยปักหลักอยู่นะครับแล้วก็จะสนับสนุนโดยเปเป้นะครับมีตัวตรงกลางอย่างวาเรร่ามีเวก้าอะไรพวกนี้นะครับซึ่งภาพรวมเนี่ยปอร์โต้ค่อนข้างจะแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับ ประกอบกับฟอเรสเนี่ยยังคงมีปัญหาเยอะนะครับโจทย์วันนี้เนี่ยก็คือเสมอเจ้าบ้านนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ ก็ต้องดูว่าบอลเปลี่ยนโค้ชจะสามารถสร้างผลงานได้ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วยังไม่น่าไว้วางใจเท่าไหร่สำหรับฟอเรสต์เจอกับปอร์โต้ซะด้วยครับดูแล้วปอร์โต้เนี่ยผมว่า โอกาสแพ้เนี่ย น้อยเลยนะครับไม่เสมอก็ชนะได้นะครับคู่นี้ขอเชียร์ทีมเยือนดีกว่านะครับคิดว่า FC ปอร์โตน่าจะบุกมาชนะได้ไม่1ก็อาจจะ 2-0 เลยนะครับ 1-0 2-0 นะครับที่ FC ปอร์โตนะครับ คู่สุดท้ายครับเป็นยูโรปาลีกในเวลาตี 2โรม่าเจอกับวิกตอเรียพาลเซนนะครับผม โรม่าจากอิตาลีครับวิกตอเรียพาลเซนเนี่ยมาจากเช็กนะครับ อันดับในลีกเฟสนะครับโรม่า2แมตช์ชนะ1แพ้1มี3แต้มนะครับอยู่ที่15ส่วนพาลเซน2แมตช์ชนะ1เสมอ1ครับมี4แต้มครับอยู่ที่8ก็โรม่าเนี่ยนัดล่าสุดในบอลลีกครับพวกเขาเปิดบ้านแพ้ให้กับอินเตอร์มิลานไปนะ 0-2 นะครับส่วนในยูโรปาลีกเกมล่าสุดก็แพ้นะครับแพ้ลีลครับ 0-1 ก็เท่ากับว่าแพ้2จาก3เกมหลังนะครับ ส่วนวิกตอเรียพาลเซนเนี่ยในเกมลีกล่าสุดบุกไปชนะโบฮีเมียนได้ครับ 1-0 แล้วก็ในเกมยูโรป้าครับพวกเขาเปิดบ้านชนะมาโม่มานะฮะ3-0 วันนี้ครับในเรื่องของสภาพทีมทาง RS Roma นะครับกุนซืออย่างกัสเปรินีนะครับเหมือนจะ เริ่มไม่เชื่อมั่นนะครับในเรื่องของกองหน้าสักเท่าไหร่นะครับผม โดยส่งเปาโล ดิบาล่าลงเล่นในตำแหน่ง false nine นะฮะเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าในเกมนี้เนี่ยนะครับทางโรม่าก็ น่าจะให้โอกาสดอบบีกนะดอบบีกได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมนี้นะครับแล้วก็จะมีพวกเบลลี่นะครับมีบานดาซี่นะครับก็น่าจะสลับนะครับนักเตะที่เป็นกำลังสำรองในเกมลีกออกสตาร์ตตัวจริงบ้างนะครับส่วนทางฝั่งของวิกตอเรียพาลเซนนะครับผม ก็ ตัวรุกของพวกเขาเนี่ยจะมีมาเตวีด้านะครับที่เป็นกองหน้าประสบการณ์สูงนะครับรวมไปถึงอามาเมริกนะครับที่เป็นตัวเลือกได้รวมไปถึงดูโรซิมี่นะครับที่จะเป็นตัวจริงนะครับก็วันนี้เนี่ย RS Roma เหนือกว่าชั้นครึ่งนะครับซึ่งผมว่ามันดู แอบแพงไปนิดนึงนะกับฟอร์มของโรม่าในช่วงนี้นะครับจริงๆโอกาสชนะเนี่ยก็น่าจะเป็นไปได้ค่อนข้างสูงแหละแต่ว่าเกมในช่วงนี้เนี่ยมันค่อนข้างฝืดนะสำหรับโรม่านะครับ เชื่อว่าเต็มที่จะชนะแค่ประตูเดียวนะครับอาจจะ 1-0 อะไรประมาณนี้นะครับ ดังนั้นน่าจะไม่พอนะครับคู่นี้ขอเชียร์ทีมเยือนครับวิกตอเรียพาลเซนว่าจะแพ้ไม่ขาดนะครับอ่ะก็ไปสรุปวันนี้หน่อยนะครับ ก็4คู่วันนี้ฮะมีโบโลญญามี ลียงปอร์โต้แล้วก็วิกตอเรียพาลเซนครับลองเอาไปพิจารณาเพิ่มเติมมาดูได้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยวันนี้ขอให้แฮปปี้มีความสุขเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ